ก็คือไปกลางใส่ลุงอ่ะแต่หนูไม่รู้ว่าเป็นลุง
อ่า
แล้วเหมือนลุงลุงถูกใจมั้งแล้วถ้าวันหนึ่งหนูต้องฆ่าพี่อ่ะ
อยู่กับแก๊ง เจฟังพี่นะถ้าวันหนึ่งอ่ะแก๊งให้ทำอย่างนั้นอ่ะเองไม่ต้องลังเล
ยูลักกี้เหรอครับ
ใช่ครับใช่ใช่
<laughs> เดี๋ยวเราเจอกันครับพี่ชาย
น้องอาฮิรุ
สวัสดีครับอาเซไฮ
สวัสดีครับ
บี thank you มากเพื่อน
เป็นไรเป็นไรเป็นไร
วันนี้หนูจะเอาตำรวจกัน
ทำไมอ่ะเขาทำอะไรหนู
เมื่อกี้หนูขับรถมาดีๆเลยนะแบบมาจากกลาดอะโคคุยกับพี่เสร็จอะ ก็มาจอดตรงเนี้ย เสร็จปุ๊บก็กำลังเดินเข้าตู้ แล้วตำรวจมาไหนไม่รู้มายิงหนูเว้ย
เอ้ามายิงทำไมอ่ะ
อ่าเสร็จปุ๊บพอนี้หนูลุกขึ้นมาหนูก็ไปถามว่ายิงผมทำไมหนูหัวร้อนแล้วตอนนั้นอะเสร็จปุ๊บเขาบอกว่าผมออกมาจากจุดขายยาแล้วผมก็เลยถามว่าผมผ่านจุดขายยาผมต้องเป็นคนขายยาหรือไง ทำไมไม่เดินมาขอตรวจผมดีๆทำไมไม่บอกผมดีว่าผมแบบสุ่มเสี่ยงผมให้ตรวจอยู่แล้วผมบริสุทธิ์ใจอะไรเงี้ย แล้วเขาก็บอกว่าแบบก็คุณเห็นผมแล้วแต่คุณหนีซึ่งผมไม่เห็นจริงๆเว้ย แล้วผมก็บอกเออเดี๋ยวเจอกันอะไรเงี้ยแม่งก็บอกว่าไปฟ้องเลยครับอยากฟ้องใครไปฟ้องเลยรออยู่เสมออะไรอย่างเงี้ย
อืม
แล้วก็ไปถามสรุปเป็นตำรวจนักเรียนใหม่
หอ เลเบลล่างเอาจริงเราใส่ได้เลยนะเพราะว่าเราไม่เราไม่สน
เมื่อกี้ไม่รู้ไงแบบหนูไม่รู้ว่าหนูทำอะไรผิดเว้ยเข้าใจปะ
อืม
แค่ขับรถมาปกติอะ
เพราะว่าเลเอ้ยเลเบลล่างมันห้ามตีตำรวจเหรอวะเดี๋ยวพี่ต้องไปดูกฎใหม่เพราะว่าแต่เลเบลทะเลทรายอ่ะตีได้ปล้นได้เอาง่ายๆคือตีตำรวจได้แต่ห้ามปล้นของเขา อืม แค่นั้น
เออโคตรงง
เอาดิ เอาสิ อันนี้ก็พูดถูก
ดูดูดู
ดูนะคะ โห เอ่อสีเขียวมันคืออะไรอะขอดูหน่อยสิ
บวกสามแล้ว
เวอร์เท่าไหร่อ่ะเราเราบวกเอสมันติดที่ทีที่เท่าไหร่อ่ะ
บวก S อะยากมากแต่บวกสามบวกสี่ไม่ค่อยโอ้บวก
ทีที่เท่าไหร่อ่ะ
S หนูเป็นประมาณใช้ของเก่าประมาณ เจ็ดสิบชุดอะ
โอ้โห โอ้ อืมพี่ไม่ตีดีกว่า
แต่พี่ตีดวงโคตรดีอะ
ทำไมอ่ะ มีของกรอบโพอีกปะ
มีมีมาเอาไปที่หนูมา
ขอซื้อต่อ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาไปไม่ได้ใช้อยู่แล้ว
หนึ่งศูนย์ห้าสามครับ อุ้ยเลเบลล่างมันตีไม่ได้นี่ อืมเลเบลล่างน่าจะตีไม่ได้แล้วหนู ขอบคุณครับ
มีอีกมีอีกสามชุดเอาไปให้หนูเลย
แต่ว่าเพชรฟ้าไม่มีแฮะ
เดี๋ยวให้
เอ้ยไม่เอา
สามเม็ดใช่ปะ
มันยากอ่ะ
เอากี่เม็ด
มันยากอ่ะมันจมอ่ะเหมือนเอาตังไปจมอ่ะหนู
ไม่เกี่ยวมันเป็นสิ่งที่เราทุกคนต้องเจออยู่แล้ว
อืม
เก็บคิดตั้นหน่อยครับ
โอเคครับ น่ารักมาก เออ คุณติ๊ดเขาโทรมาหาพี่แล้วนะ
จัดไป ว่าไง
แต่ว่าเราไม่เล่าให้พี่ฟังอ่ะพี่ก็เลย รอให้เราเล่าให้พี่ฟังอยู่ว่าเรื่องมันเป็นยังไง
มันนี่ดิ เรื่องมันก็ไม่มีอะไรเลยวันนั้นตอนเย็น หนูอะอยู่กับ เพื่อนๆพี่ๆหนูนี่แหละ
เดี๋ยวพี่เตรียมของตี
แล้วทีเนี้ย มันมีคนมายืนบนรถเนี่ยยืนแบบแบบบนรถบนหลังคารถแบบนั้นอะแล้วใส่หน้ากาก
อืม
หนูก็ไม่รู้ว่าใครไงหนูก็เดินไปแบบไปเช็คอะไปห้าวใส่อะไรเงี้ย
อ่า
แล้วสรุปเป็นลุง
อ่า
ก็คือไปกลางใส่ลุงอะแต่หนูไม่รู้ว่าเป็นลุง
อ่า
แล้วเหมือนลุง ลุงถูกใจมั้งตอนเย็นลุงก็เลยเรียกเข้าไปคุย
อืม
แล้วก็ชวนมาอยู่ แล้วทีนี้ก็แบบคิดหนักอะคิดหนักจัดเลยเอาจริงๆตอนแรกเราก็แบบ
อืม
พี่ตีคนนู้นคนนี้ก็แบบเหมือนเล้าอะเล้าให้เข้าอะ
มา
แล้วลุงก็บอก
แล้วลุงก็บอกว่า
ลุงไม่อยู่ถ้าแบบจะตอบก็ตอบเลยอะไรอย่างเงี้ยหรือแบบจะมาตอบวันที่ลุงมาก็ได้ซึ่งมันอีกสองสามวันอะรอไม่ไหวไง ก็เลยตัดสินใจว่าแบบ ไปขอโทษทุกคนแล้วก็นั่นแหละ
ที่สัญญาเอาไว้อะเหรอ
ใช่ไม่สัญญาคือหนูสัญญาพี่โป้ไว้แล้วก็หนูคิดว่าพี่โป้ก็คงได้มาอยู่กับหนูอีกนานอะ
มานี่มา ยังไงอะ
แต่ ก็คือลุงก็ชอบพี่โป้แต่ลุงบอกให้พี่โป้มาเจอบ่อยๆก่อนอะไรเงี้ยไม่ค่อยเจอพี่โป้ แต่ว่าตอนนี้อยู่หนูอยู่กับพวกกับน้ากับพี่หวังอะไรเงี้ยพี่รู้หนูก็ทำหน้าที่เต็มที่แล้วเว้ย
อ๋อ อืม
ช่วยแบบช่วยดันคุยโทษช่วยดันของทุกอย่างช่วยแบบ
หรอเราช่วยด้วยหรอ
ใช่ใช่ใช่ ใช่หนูขายหนูขายแบบทุกอย่างถูกหมดเลยแบบ
ทำอะไรครับน้องอาฮิรุ
จริงเหรอ
ช่วยช่วยดันช่วยดัน
สวัสดีครับอันนี้น้องชายหนูชื่อเจได
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อันนี้อาเซไฮ
อยู่ลักกี้เหรอครับ
ใช่ครับใช่ใช่
<laughs> เดี๋ยวเราเจอกันครับพี่ชาย
ครับเนาะอยู่น้องน้องเจไดอยู่นี่เหรอครับ J เจ เค แล้วครับ
ใช่ครับพี่ชาย
อ๋อครับ
อาเจได แบบโอเคพี่จะไม่รู้ไม่เห็น อืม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 
ตอนตอนนี้ลักกี้สล็อตกี่คนนะพี่ชาย
ยังยังไม่เต็มเลยครับเหมือนแบบมีคนออกเดี๋ยวต้องหาคน
เองก็ตรงไป
เพิ่ม
มีใครรับของเกาะไหมครับ
ปะ
พี่รู้รับเปล่าของเกาะ
มีมีของก่อโพลแล้วไหมครับ
เออโพเออใช่พี่อยากได้โพแล้วมากกว่า
มีเลยครับ
ไอพี่รู้
ปาปาไปตีกันเฮ้ยแต่รูบี้มันต้องทำยังไงอะหนู
เอาเกาะแบบ
ต้องรับเพชรแดงนี่นะ เจได
รูบี้ใช้เพชรแดงครับ
เจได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 พี่อยากตีตีพี่อยากตีถ้าพี่ตีติดหายเหนื่อยพี่ตีติดหายเหนื่อยพี่ตีติด
ติดชัวร์
ตุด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 ถ้าติดคือกระโดดก่อนเลยอะ อยากมาก
ได้กี่ที
พี่ต้องรับรูบี้อ่ะแล้วมันรู้ป่าวว่าพี่อ่ะทำงานพี่อ่ะ เออพี่อ่ะส่งของแก๊งครบทุกอย่างแล้วพี่อ่ะดันของเองทุกอย่างเลยดิแบบยังไม่เคยให้แก๊งดันอะไรให้เลยพี่อ่ะทุกวันเนี้ยที่อาวุธอ่ะ
ทำไมอ่ะ
ก็มันยังไม่ถึงคิวพี่ไงแล้วอีกอย่างพี่เป็นคนใจร้อนพี่ก็เลยแบบสมมุติว่าเออพี่ก็ฟาร์มสองเท่าแล้วก็เติมกาชาด้วยช่วงหนึ่งแล้วก็มีคนช่วยพี่ด้วย
หนูหมดกาชาที่มีไปเท่าไหร่ไทย
สองแสน
ห้า
นี่
เราใหม่มาเนี่ย
ใหม่มาหกเดือน
แต่เขาบอกว่าเปิดทีได้สองแสนสามแสนลูกเลยอ่ะกาชาใหม่อ่ะ
เจได้ แล้วงี้หนูฟาร์มปะหนูฟาร์มฮะ
เลิกกับมีอ่ะนะ
ทำไมอ่ะ
เอาไม่เลิกหรอกห่างกันล้อกันอยู่ ไม่ช่วงเข้าแก๊งด้วยแล้วก็ มันห่างเหินด้วยแหละ
แบบมาอยู่ JAK แล้วใช่ปะ โอเคเอาเป็นว่า
ใช่ เขาไม่ปลอดภัยด้วยไง
อืมส่วนพี่ก็จะเป็นพี่สาวที่ดีแบบเงียบๆพี่จะเวลาเราอยู่กับแก๊ง
ไป แล้วถ้าวันหนึ่งหนูต้องฆ่าพี่อ่ะ
ก็ลองฆ่าดิพี่ก็พี่ก็ไม่ได้กลัวเอางี้ดีกว่า ฟังพี่นะ
<laughs>
ถ้าเองต้องฆ่าพี่จริงๆอ่ะ
หนูตึงแล้วนะพี่รู้
โอ้เจเจฟังพี่นะถ้าวันหนึ่งอ่ะแก๊งให้ทำอย่างนั้นอ่ะเองไม่ต้องลังเลเพราะว่าพี่อ่ะ พี่ก็จะทำแบบนั้นเพื่อแก๊ง เข้าใจใช่ไหมถึงเราจะเป็นพี่น้องกันแต่ว่าถ้ามีถ้ามี
เข้าใจ story ก็คือ story
อ่าถ้ามีแก๊งก็คือมีแก๊ง เข้าใจป่ะพี่ยังไม่มีแบบว่างองแงหรอก
เข้าใจครับ
เอาง่ายเองเอาชนะพี่ให้ได้ดีกว่า ก่อนที่จะมาฆ่าพี่อ่ะ
จัดไป ไปพี่รู้
สักวันหนึ่งไงเราก็ต้องตีกันวะแป๊บนึงนะ อะ แล้วพี่อ่ะจะอุ้มเองเป็นคนแรกเลยโอ๊ยคนไหนจบเจได้เหรอคะ
แต่ผมเห็นหัวหน้าหัวหน้าแก๊งผมอะ ลุงกับ หัวหน้าแก๊งพี่ก็ยังช่วยช่วยกันตีตำรวจอยู่เลยนี่
มันก็แค่ตอนนั้นแต่เราตีกันประจำอยู่แล้วอะเข้าใจปะ
อืม
แล้วพี่ต้องรับเพชรแดงว่ะตีตีอีกสักกี่ทีเดียวมันมันใช้เพชรฟ้าตีเท่าไหร่นะหนู
อย่างละอันเลยไฟฟ้าเลย
อ๋อรับเพชรแดงดีกว่า ตีอีกสัก
ไม่ขาดรูบี้กี่อัน
ขาดรูบี้ อ๋อขาดเยอะขาดเยอะ
มีไฟฟ้าเท่าไหร่
มีเพชรฟ้าเก้าเก้าอัน
โอเคงั้นรูบี้ก็ต้องเก้าใช่ปะ
ไม่ใช่ป่ะมันใช้อย่างละหนึ่งเหรอ
ใช่ใช่ใช่
ใช่รูบี้ต้องเก้า ต้องรับอุ้ย เก้าหมื่นเลยนะ
เอาไปตีเลย ชิวชิวมีเยอะ
เวอร์ เดี๋ยว
ฟาร์มหนูฟาร์มด้วย
หนูฟาร์มอะนะเป็นบุญตามาก สภาพ แล้ว JAK รู้จักใครบ้าง มานี่เร็วเดี๋ยวตีไม่ติด
เป็นชาแพ็คนี่มันเอาไปสูบเลยปะ
อะไรนะ
หรือต้องไปขายอย่างเดียว
กัญชาแพ็คก็เหรอเอาไปขายป่ะหรือเอาไปสูบ มันมีสองอย่างอะ สวัสดีครับ รู้ป่ะว่าตีกับ เจ เค พี่ไม่ได้กลัวตำรวจจับเวลาโดนอุ้มนี้พี่กลัวอะไรรู้ป่ะ พี่กลัวเจเค
อ่าฮะ
อุ้มส่วนที่สุดละพี่เอ๋อไปหกรอบอะตอนตีกับ เจ เค อะบัตรประกันหายไปหกรอบอะ
จริงเหรอ
อืม จริงๆเดี๋ยวเราไปเอาบัตรตีวุฒิก่อน เจ เค เขาอุ้มสวนเก่ง
อุ้มส่วนก็คือสมมติพี่อุ้มหนูปุ๊บเขาก็ไปอุ้มพี่คืนใช่ปะ
ใช่สมมุติว่าพี่อุ้มเจไดใช่ป่ะแล้วเจไดส่งเออสัญญาณให้เพื่อนเนี้ยแล้วถ้าเขาตามเจออะแล้วเขาตีพี่ตายเขาก็จะอุ้มพี่คืนแล้วหนูก็ไปแบบไปพักฟื้นที่โรงพยาบาลหนูก็ไปช่วยเพื่อนต่อ
อืม
เออพี่ต้องรับเหล็กเพิ่ม เอ้ยพี่ซื้อเหล็กต่อเราได้ปะ
เหล็กเป็นสิ่งเดียวที่หนูไม่มีเลย
เอ๊ะ
เมื่อวานหนูตีบอกสามอะเหล็กประมาณสองพันสองพันแท่งอะแล้วหนูไปติดตอนร้อยร้อยอันสุดท้ายอะสุดท้ายของชุดจริงๆอะ บวกสามอะ
อ๋อเหล็กไม่มีเลยเหรอจากเป็นหมื่นนะนะ
ขายหมดเลยโอลิเทมีสามร้อยกับเม็ดตอนแรกฮัลโหลสวัสดีครับ ครับผม เอได้ไหมครับ เลเบลล่างเลยครับ ครับผม
หรือว่าเลเบลล่างมันไม่ติดวะ
เฮ้ยอันนี้จริงอันนี้จริงอันนี้จริง
เออ เจว่าไง
ไปทะเลดีกว่าไป
ปะ
เดี๋ยวบอกคนขายโอลิฟ
พี่รู้ตึงสุดในเรื่องแหละอันนี้ก็จริง
พี่รู้
ว่าไงครับ
อยากคนหนึ่งนะไป
อะไรนะ หนูว่าไงนะ
แป๊บนึงนะ
ไปเจอกันกะหลาดกลางเอารถเก็บมาซ้อนรถพี่
ได้เจอกัน